สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้มี พระสมเด็จวัดเกตมาให้ชมกันนะครับ เป็นพิมพ์7ชั้นนะครับ วัดเกตชัยโยอ่างทองนะครับ เป็นพระพิมพ์7ชั้นนะครับ เป็นพระที่ไม่ได้ลงกุนะครับพระจะไม่มีคราบกุนะครับ มีทั้งลงกุไม่ลงกุนะครับ สภาพพระก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ลองชมเนื้อหาดูนะครับ นี่ครับ เนื้อหามวลสารถือว่า เยอะอยู่นะครับ ชมดูนะครับ วันนี้เราเอามาแบ่งปันนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ เนื้อหามวลสารค่อนข้างจัดเลยนะครับ เป็นพระไม่ลงกุนะครับ วัดเกต ชัยโย ธรรมชาติ ขององค์พระนะครับ มาให้ชมกันนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับ เป็นพระไม่ลงกุ วัดเกตชัยโยนะครับ เอามาแบ่งปันนะครับผม ชอบทักมาได้นะครับโทรมาได้นะครับ ท่านใดสนใจชอบนะครับโทรมาที่เบอร์นี้นะครับ องค์นี้เปิดไว้ 5,000 นะครับ สนใจ ติดต่อมาโทรมาได้นะครับ พระของหลวงปู่โตนะครับ มีทั้งลงกุไม่ลงกุนะครับ วัดเกต ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ